พี่น้องหมานเห็ดไข่มื้อนี้ดอกใหญ่ใหญ่ พ่นละดอกละดอกอยู่หั่นสามดอกนี่ดอกหนึ่งดอกหนึ่ง ว่าแม่นดอกมันหลายดอกใหญ่ตะกล้องเนาะ
โอ้เห็ดไข่ใหญ่พี่น้องเห็ดไข่ยักษ์
มื้อนี้มัน มื้อนี้หมานอีหลีเด้มื้อนี้ มึงแน่มื้อนี้แข็งแข็งเด้ตะกล้องคอยดมมึงเด้อ
ไข่ยักษ์พี่น้อง
ตะกล้องหอมหอม <laughs> หอมหลายตะกล้อง
เห็ดไข่ยักษ์พี่น้อง
เอาไปเอาดอกนั่นต่อไปต้องเด้อ สวัสดีจ้าแม่น้องข้าวหอมช่อง Nhongpong Channel จ้ะพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาเลาะป่าอีกแล้วจ้าบ่ได้มามื้อเดียวสองมื้อเนาะตากล้องเนาะ
จ้า
บ่ได้มามื้อหรือสองมื้อนี่ล่ะมาฮอด แจ็คพอต บ่คิดว่าสิได้เจอ ได้หยังก็เอาหั่นนะคือกันกับตากล้องเบิ่งมาเบิ่งอันนี้พี่น้อง นี่ไง โอ้ยแบบงาม อู้หูหลายดอกเลยตากล้อง
ตับเต่าใหญ่จ้ะพี่น้องสวัสดีจ้า
อู้ ตับเต่าจะอู้ยตับเต่า ตับเต่านะจ๊ะพี่น้องตับเต่าตับเต่ายักษ์ใหญ่
ตับเต่ายักษ์จ้ะพี่น้อง
ว้าวตัวนี้ขาแข็งแข็งเอาไปนำก่อนขาแข็งหลาย โอ้ตับเต่ายักษ์ใหญ่พี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่
<laughs>
หม้อหนึ่งพอดี <laughs> ได้หม้อหนึ่งเนาะตากล้องเนาะ
แม่นจ้ะอัน
เต็มหม้อ
พ่อจุ่มเดียวกับพ่อแกงนะจ้ะพี่น้อง
เบิ่งแน่ <laughs> พี่น้องเอ้ย
แต่ว่าได้เฮ็ดหยังเฮาก็เอาเบิดมื้อนี้มาตืมกันเบิด
พี่ เต็มกะตาพี่น้องเต็มกะตา
โอ้ย
บ่ทันเบิดได้พี่น้องมาอีกเด้อมาทางพี่มาตากล้อง พาพี่น้องมาเบิ่งทางนี้ มึงแน่พี่น้อง เสียดายสองสามอันนี้เท่าเบิดแต่ว่าตัวนี้ยังแข็งอยู่ ดอกบักใหญ่
สงสัยสิหมานเฮ็ดเผิ้งตีนเต่าเฮ็ดเผิ้งตับเต่าจ้ะมื้อนี้พี่น้อง้
อุ ยแข็งแข็งยังแข็งแข็งอยู่
โอ้แข็งๆ
ตัวนี้มันอันนั้นแล้ว สองอันนี้ แบบใหญ่
โอ้ย เห็นสองหม่องก็พอแกงแล้วจ้ะพี่น้อง
<laughs> โอ้แกงนะเต็มกระตา ไปพี่น้องไปต่อ
ไปลุ้นต่อเนาะจ้าว่าเราสิได้เฮ็ดหยังอีก
จ้า พอมาในป่ารู้สึกหิว มีผลไม้กินพี่น้องเอ้ย ปลอดสารไร้สารผลไม้ โอ้ผลไม้ปลอดสารพิษพี่น้อง บอกว่า ลองซิมกันว่าแซ่บบ่
องุ่นป่าจ้ะพี่น้อง
แซ่บแซ่บตะกล้อง นวลหลายหลาย แซ่บอยู่
องุ่นป่าอยู่ต่ำๆเองนี่
ตำๆพี่น้องบอกว่า มันเพิ่มมันสูง มาว่ามาว่า ลองซิเบิ่งพี่น้อง นวลหลายๆ หวานๆ
โอ้ นวลหลายเนาะ
นวลหลาย ไปเลาะต่อพี่น้องปะ
<laughs> ได้ฮอดเห็ด ได้ทั้งบักหว้ากินพี่น้องเอ้ย ได้จ้ะ
จีเห็ดไข่พี่น้อง จีเห็ดไข่ จีบ่ใหญ่ ส่ำนิ้วโป้ง แต่ว่าคันบ่เอาก็บ่ได้ คันบ่เอานี่ มามื้ออื่นนี่บ่เห็นแล้ว <laughs> ก็เลยต้องเอา เอาไปแกงใส่กัน
มามื้ออื่นก็เสร็จเลยจ้ะ
จีเห็ดไข่ จีงามๆ งามอยู่เนาะตากล้องเนาะ
งามอยู่จ้ะ
หอม กอพี่น้อง เห็ดกอ มีดอกเดียว ว่าก็งามงามเลยแหละมันอันนี้
มันแข็งอยู่
มันแข็งอยู่ แม่น
ฉีก
หัก เห็ดกอพี่น้อง มันคือมีดอกเดียวเดียวเนาะ เดี๋ยวเคลียร์ต่อ พี่น้อง หมานเห็ดไข่มื้อนี้ ดอกใหญ่ใหญ่ พ่นละดอกละดอก อยู่หั่นสามดอก อยู่นี่ดอกหนึ่งดอกหนึ่ง ว่าแม่นดอก มันหลายดอกใหญ่ตากล้องเนาะ
โอ้ เห็ดไข่ใหญ่พี่น้อง มื้อนี้ เห็ดไข่ยักษ์
มื้อนี้หมานอีหลีเด้มื้อนี้ มึงแน่ มื้อนี้แข็งแข็งเด้ตากล้อง
ไข่ยักษ์พี่น้อง
ตากล้องหอมหอม หอมหลายตากล้อง
เห็ดไข่ยักษ์พี่น้อง
เอาไปเอาดอกนั่นต่อพี่น้องเด้อ พี่น้องเอ้ย โอ้โห มึงแน่ โอ้ กันหอมมึงแน่ โอ้ย ตากล้องหอมหอม หอมหลาย เอาตีนมันน้ำก่อน มึงแน่กันดอกใหญ่
ถึงสิเฒ่าก็ได้อยู่จ้ะ เห็ดไข่ เพราะว่าเอาไปป่นเอาก็ได้
เดี๋ยวเฮาสิป่นเห็ดไข่เด้อบาดถ้าเบิ่งนะ อึ๊บ โอ้
พี่น้อง อยู่ทางพุ้นก็มีเด้อจ้ะ โอ้ อยู่พุ้นไกลๆ พุ้น
ไป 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 ไป
เดี๋ยวเฮาจั่งไปเก็บอยู่พุ้นเนาะจ้ะพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย หมานเห็ดไข่จ้า อันนี้แข็งเลยตากล้อง ตัวนี้แข็งอยู่ ดอกมันใหญ่
ตัวนี้โชคดีอยู่จ้ะ
โอ้ย แข็ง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  แต่ว่า
อันนี้เสียดายเนาะ เออ เป็นได้ดอกหนึ่งหรือเปล่า ดอกหน่อยนะแม่เนาะ ข้าวหอม
ได้อยู่ตัวนี้ ตัวนี้แข็งอยู่ตัวนี้ แข็งให้ข่อยบ่ละ เอาแข็งไหนพอได้อยู่ โอ้ย เหี่ยมือข่อยตากล้องเอ้ย พอได้อยู่ตัวนี้ พอได้อยู่ แต่ว่า
พอป่นอยู่เนาะ
พอป่น
อันนี้เอาไปเสื่ออยู่หน้าเฮาบ่
แม่น โอ้ อันนี้มันเฒ่าสองอัน แต่ว่าเอาได้อยู่ สิไปเป็นเสื่อเอา
ตัวทางใต้ขามันนั่นเด้
มันหลุด มันหลุดของข่อย
เอาเป็นเสื่อเอาเนาะจ้ะ อันที่มันเฒ่า เอาไปถิ่มไว้นำเดินนาเฮา เพื่อมันออก
ใส่พูน มื้อนี้ก็สิเอาใส่ นี่ก็สิเอาใส่ทั้งมัน
มันเฒ่า
ข่อยหาไปตองใหญ่บ่เห็นพี่น้อง ข่อยเลยเอาไปตองน้อย
หอมขนาดจ้ะ
หอมหอมพี่น้องเอ้ย
หอม หอมเนาะ ส่ำกันกับตากล้องเนาะ จีแล้ว
ก็สิแซ่บ ตัวนี้
มื้อนี้เป็นหมานเห็ดเฒ่าจ้ะพี่น้อง
มาพี่บ่ทันเบิดเด้อจ้าเด้อ เห็ดไข่พี่น้องเห็ดไข่โอ้มีไปใส่นอมันก็มีอันเดียวขาใหญ่ๆพี่น้องตัวนี้แม่ตะกล้อง
มื้อนี้หมานเห็ดไข่ยังว่าพี่น้อง
ขาใหญ่ๆเบิ่งแน่ มันก็หอม หอมหอม <laughs> เห็ดไข่พี่น้องเห็ดไข่สิเต็มตาเลยเบิ่งแน่
<laughs>
สิเต็มตาแล้ว ไปต่อพี่น้องไปต่อ เจออีกแล้วพี่น้อง เห็ดไข่ บานแข็งแข็งจบจบเบิ่งแน่ ขาใหญ่ๆ
พอป่นแล้วพี่น้อง
พอป่นพอป่นจักหน่อยป่นใหญ่เห็นบ่ใหญ่คัก เพราะว่าที่บ่ใหญ่คักเพราะว่าหมู่นี่มันเฒ่านะแต่ว่ากันสิป่นได้อยู่ดอกแล้วก็ได้ ขอดมหน่อยเด้อ หอมหอมพี่น้อง <laughs> ตากล้องหอมหอม
หอมแล้วจ้ะเห็ดไข่เนาะ
หอมหลาย จ้าพี่น้องมึงเนี่ย เห็ดไข่ จ้าสิเต็มตาแล้ว ไปต่อพี่น้องไปต่อ นี่ก็หลาย ค่ะพี่น้องคลิปสำหรับมื้อนี้พามาเลาะป่าหาเห็ดอีกแล้วจ้ากะหมานคือเก่า ได้ทั้งเห็ดเผิ่งตีนเต่าได้ทั้งเห็ดไข่ทั้งอื่นมันสิเอิ้นตับเต่าเนาะแม่นบ่
แม่นจ้ะตับเต่าทั้ง
บ้านเฮาบ้านเฮาเอิ้นตีนเต่าเนาะแต่ว่ามันก็เป็นเห็ดอันเดียวกันล่ะพี่น้องแต่ว่าสำเนียงมันก็บ่คือกันปานใดหั้นนะก็หมานอยู่พี่น้องได้หลายเติบอยู่ได้แหละเบิ่งแน่ข้างล่างน่ะเห็ดเผิ่งตีนเต่าด้วยสิ
แม่นจ้ะ
อันไว้ถ้าแกงแล้วก็อันนี้ข้างบนนี่มันจะเป็นเห็ดไข่เนาะจ้ะก็สิไว้ตองต้องอยากเฒ่าแน่ก็เลยเอาแยกไว้ก็ได้หลายอยู่เด้อมื้อนี้
ถือว่าหมานอยู่จ้ะพอป่นอยู่จ้ะ
จ้าพี่น้อง
เพราะว่าดอกหนุ่มก็มีอยู่
แม่นมันอยู่ล่าง
4-5ดอกอยู่เนาะ
จ้าพี่น้องหมานอยู่เนาะซ้ำนี่ก็ได้ตะกล่องเนาะ
แม่นพอได้ป่นอยู่จ้ะพี่น้อง
พอได้กินได้อยู่พี่น้องเอ้ย
แม่นจังซี่ละหาอยู่หากินบ้านเฮาจะได้ พออยู่พอกินอยู่จ้ะ
กะคลิปสำหรับมื้อนี้แม่น้องข้าวหอมฝากแน่เด้อจ้าเด้อ แม่น้องข้าวหอมฝากไว้แน่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่น้องข้าวหอมช่อง Nhongpong Channel แน่เด้อจ้าแม่น้องข้าวหอมสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปให้พี่น้องได้เบิ่งอีก ก็สำหรับมื้อนี้ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนคือเก่าพี่น้องลาไปก่อนพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะพี่น้องเนาะลาไปก่อนสำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
ฝากไว้นี่เด้อจ้าเด้อ
เห็ดไข่ดอกใหญ่ๆเฮาเลยจ้ะพี่น้อง
เต็มกะตา
แม่นจ้าพุ่นน่ะพอป่นอยู่จ้ะพี่น้อง